มาแนะนำรถกระบะใช้งานที่แต่งสวยแต่งหล่อแต่งเท่นะครับ ก็เป็น Navara King Cab Black Edition คันนี้เลยนะครับ เป็นตัวตกแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ พร้อมกับเทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวโจพาเพื่อนไปชมกันครับ Edition คันนี้นะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยครับ ก็มีการติดตั้งครอบไฟหน้าให้นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความเท่ความสปอร์ตลงตัวนะครับสำหรับ Black Edition คันนี้ ไฟตัดหมอกก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะครับ อักษรนาวาร่าพร้อมโลโก้นิสสันก็มีการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ที่มีความโดดเด่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ มีการเปลี่ยนแม็กล้อขนาด สิบแปด นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ยางเป็นยาง all terrain ด้วย กระจกมองข้างมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์นะครับ พร้อมกับบันไดข้างก็มีการติดตั้งสติกเกอร์เพิ่มเติมให้ครับผมสวยงามมากนะครับ สีดำตัดสีแดงนะตอนนี้นะครับ ก็ฟิล์มเซรามิกไฮคูลติดตั้งให้แล้วนะครับ คิ้วกันสาดพร้อมกับช่อง cab ก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ roll bar เหล็กแบบนี้นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นโปรโมชั่นนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ก็มีครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามีการติดแล้ว ด้านท้ายก็ต้องติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับ Black Edition ตัวใหม่นะครับ ก็จะมีลายกราฟิกที่ฝาท้ายด้วยนะครับ โลโก้เปลี่ยนให้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ กล้องหลังมีให้พร้อมนะครับ กันชนท้ายเป็นแบบสอง step นะครับ ขั้นบันไดขึ้นลงสะดวกครับนี่เลย แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยทั้ง สี่ จุดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาเข้าจอดช่องแคบๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะกล้องช่วยแล้วก็มันจะมีเซ็นเซอร์ช่วยให้ด้วยนะครับ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มองหารถใช้งานนะครับ ก็แนะนำที่นิสสัน เอ็กเค ชัวของเรานะครับ มาติดต่อกับโจได้นะครับ โจอยู่ที่นิสสัน เอ็กเค ชัวนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับ โจฝากเบอร์ติดต่อไว้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับต้องการรถสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ Black Edition หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ติดต่อทักสอบถามได้นะครับ